วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพบกับผมเช่นเคยบอลเดี่ยวนายบอลเต็ง วันนี้จัดทีเด็ดให้อีก สอง คู่เช่นเคย คู่แรกเตะกันเวลา สามทุ่มครึ่งเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิก อีกหนึ่งคู่เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์หากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มฟุตบอลที่มีให้มากกว่า สอง คู่ สามารถแอดบอลคิมมาได้เลยหรือ แอท บี เอ แอล เค เอ็ม หรือที่อยู่ตามด้าน description วันนี้บอลเดี่ยวนายบอลเต็งจะชี้ไปที่คู่ไหนติดตามรับชมได้เลยครับ มาดูที่คู่แรกกันก่อนฮอฟเฟนไฮม์ตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ สี่ แข่งไป ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบสาม คะแนน ส่วนบาเยิร์น มิวนิกรั้งอันดับหนึ่งของตารางมายาวนานอยู่พอสมควร แข่งไป ยี่สิบห้า นัดมีถึง ห้าสิบเก้า แต้ม ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนฮอฟเฟนไฮม์มีคะแนนห่างจากบาเยิร์น มิวนิกถึง สิบหก แต้มด้วยกันถือว่าห่างอย่างมาก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ็ดคะแนน และก็เลเวอร์คูเซ่นสองคะแนนเท่านั้น หากฮอฟเฟนไฮม์สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้จะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่ สาม ชั่วคราว และยังมีไลป์ซิกและไฟบวกที่คะแนน สี่สิบเอ็ด เท่ากันเนี่ยไล่จี้กันมาตามติดๆ ฉะนั้นฮอฟเฟนไฮม์จะพลาดไม่ได้ มาดูสถิติ head to head กันก่อน ฮอฟเฟนไฮม์สามารถเอาชนะบาเยิร์น มิวนิกได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แต่นัดต่อมาบาเยิร์น มิวนิกสามารถเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง สกอร์เดียวกันเลยต้นฤดูกาลที่ผ่านมาบาเยิร์น มิวนิก สามารถเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ถึง สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เรียกว่ายิงขาดกันเลยทีเดียว มาดูฟอร์มล่าสุดของฮอฟเฟนไฮม์กันก่อนสามนัดล่าสุดในลีกไปเยือนโบฟบวกสามารถเอาชนะมาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง กลับมาเล่นในบ้านสามารถเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดล่าสุดสามารถไปเยือนโคโลนและชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูฝั่งของบาเยิร์น มิวนิกกันบ้าง สามนัดล่าสุดรวมทุกรายการไปเยือนไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เสมอเลเวอร์คูเซ่นในบ้านตัวเอง หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นัดล่าสุดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามารถเปิดบ้านเอาชนะเรดบูลซัลซ์บวก เจ็ด ประตูต่อ หนึ่ง ถือว่าโหดมากๆ ทั้งที่นัดแรกไปเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในบ้านของเรดบูลซัลซ์บวก นัดนี้คาดว่าหลายคนน่าจะรองไปที่เรดบูลซัลซ์บวกอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว มาดูระบบการเล่นกันบ้าง ฮอฟเฟนไฮม์จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง และมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะอยู่พอสมควรเลย ผู้รักษาประตูใช้โอลิเวอร์ เบลมันกองหลัง สาม ตัวใช้เควินโวกเซนเตอร์ตัวกลางใช้ฟลอเรนกิลลิสและสเตฟานพอช มิดฟิลด์ตัวกลางใช้สมัตเซคูคริสตอฟเบลการ์ดเนอร์ เดวิดลอม ตัวรุกใช้อเนกามาลิส อิลัสเบบู ส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้จอร์จินิโอลูเตอร์ ในฝั่งของบาเยิร์นกันบ้างจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีนักเตะบาดเจ็บ สี่ ราย ลีออนโกเลสตา นิคลาสซูเล่โกลองเต็ง และอันฟองโซ เกมนี้มานูเอล นอยเออร์สามารถกลับมาเล่นได้แล้ว ก็จะช่วยในด้านเกมรับได้ดีอยู่พอสมควร ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีมานูเอล นอยเออร์ บาเยิร์น มิวนิกเสียประตูค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว กองหลัง สี่ ตัวเบนจามิน ปาวา นิคลาสซูเล่ ไดโยปาเวโก ลูคัส เฮอร์นันเดส กลางตัวรับโจชัว คิมมิช จามาล มูเซียล่า เซอร์เกย์ นาบรี โทมัส มุลเลอร์ และตัวผู้เล่นหน้าเป้า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ถือว่าจัดชุดมาได้เต็มสูบมากๆ ได้โมเดลนอยเออร์กลับมาการเสียประตูอาจจะลดลง มาดูในด้านของเรทราคากันบ้าง กำแพงเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกต่อที่หนึ่งลูก เรทราคาน้ำตอนนี้อยู่ที่ฮอฟเฟนไฮม์ ศูนย์จุดเก้าเก้า อยู่ที่บาเยิร์นมิวนิก ศูนย์จุดเก้าสี่ เพิ่มขึ้นมาจาก ศูนย์จุดแปดห้า เพิ่มเยอะอยู่พอสมควร ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า น้ำฝั่งสูงอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ถือว่าล่อตาล่อใจได้เลยทีเดียว ถ้าย้อนกลับมาดูบาเยิร์นมิวนิกแพ้ราคาแฮนดิแคปไปถึง สอง นัดด้วยกัน ชนะนัดล่าสุดกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก เจ็ด ประตูต่อหนึ่งแบบขาดลอย นัดเดียวเท่านั้นถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีที่จะ รีดฟอร์มเก่งกลับมาได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็แพ้แฮนดิแคปรวด สาม นัดด้วยกัน และนัดนี้มีกำแพงเพียง หนึ่ง ลูกเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอลเดี่ยวในบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่บาเยิร์นมิวนิกสามารถทำได้ คาดว่ายิงไม่ต่ำกว่า สาม ประตูคาดว่าสกอร์รวมนัดนี้ไม่ต่ำกว่า สาม ประตูแน่นอน ขอไปที่สูงด้วย มาในฝั่งของพรีเมียร์ลีกคู่ดึกกันบ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ ห้า แข่งไป ยี่สิบแปด นัด มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ เจ็ด มี สี่สิบห้า คะแนน ทั้งคู่เป็นคู่แข่งโดยตรงกับการแย่งชิงอันดับที่ สี่ ในหน้าจอเราจะเห็นว่าทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวสต์แฮม แมนเชสเตอร์ และอาร์เซนอล สามทีมนี้คะแนนไล่เรียงกันทั้งหมดเพื่อแย่งชิงอันดับที่ สี่เกมนี้จะเป็นเกมที่ทั้งคู่จะต้องสู้สุดใจเพื่อคว้ารักษาอันดับของตัวเองไว้ได้ ถ้าหากมีทีมใดทีมหนึ่งแพ้โอกาสลุ้นอันดับ สี่ ก็จะลดลงไปด้วย อย่างเช่นวูฟแฮมตันที่พลาดท่าไปนัดที่แล้ว ถ้าว่ากันตามทฤษฎีท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง ยี่สิบหก นัด น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ถึง สอง นัดด้วยกัน จะเป็นคู่แข่งโดยตรงของอาร์เซนอลที่แข่งเพียง ยี่สิบห้า นัดเท่านั้น ตอนนี้ถ้าให้ตีคร่าวๆอาร์เซนอลจะมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คะแนน ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน เพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้บังคับชนะอยู่พอสมควร และหากใครพลาดท่าแพ้ขึ้นมา โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องลุ้นเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆเลยทีเดียว มาดู Head to Head สาม นัดล่าสุดกันก่อน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึง หนึ่ง ประตูต่อ หก นัดต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็แพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม เช่นกัน และนัดที่เจอต้นฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ประตูต่อศูนย์คาบ้านเลยท็อตแนมและนัดล่าสุด ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้คาบ้านอีกครั้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสามมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดทุกรายการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างเสมอแอตเลติโกมาดริดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเล่นดีสิบนาทีตีเสมอได้เลยสำหรับนัดนั้นต่อมาก็เสมอวัตฟอร์ดศูนย์ประตูต่อศูนย์ล่าสุดพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่งแบบขาดลอยเลยทีเดียวสู้ไม่ได้จริงๆมาในฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างสามนัดล่าสุดรวมทุกรายการสามารถไปเยือนลีดเอาชนะมาได้สี่ประตูต่อศูนย์ใน เอฟ เอ ครับเสมอบิดเดิลโบรมาศูนย์ประตูต่อศูนย์และแพ้ให้กับบิดเดิลโบรในช่วงทดต่อเวลาด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่นัดล่าสุดสามารถรีดฟอร์มเก่งฟอร์มแรงของตัวเองออกมาได้ชนะเอเวอร์ตันไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันกับทีมเอเวอร์ตันที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่ถือว่าความมั่นใจตอนนี้ค่อนข้างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวแม้ว่านัดที่ก่อนๆมาจะฟอร์มไม่ดีก็ตามมาดูที่ความพร้อมของด้านผู้เล่นกันบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นักเตะผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่พร้อมลุคชอและราฟาเอลวารานป่วยเอลิสันคาวานี่คาดว่าน่าจะต้องเช็คฟิตเพราะนัดล่าสุดก็ได้ข่าวว่าพร้อมเล่นอยู่เหมือนกันแต่เป็นสำรองคริสเตียโนโรนัลโดตอนนี้มีข่าวหนาหูว่าไม่พอใจรังนิกมากที่ตัดชื่อเขาออกจากทีมเมื่อนัดที่แล้วทั้งๆที่ตัวเขาเองสบายดีมาดูผู้เล่นที่พร้อมกันบ้างดาวิดเดเกอาผู้เซนเตอร์ใช้ราฟาเอลวารานมีอาการป่วยอาจจะเป็นลินเดเลิฟเข้ามาทดแทนก็เป็นได้คนต่อมาทีเด็ดตัวท็อปสุดของแมนยูนะตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์นักเต้นบอลเล่แห่งสนามบอลแบ็กซ้ายขวาใช้ลุคชอและเดียโก้สามตัวรุกมีปอป็อกบาสกอตแม็กโทมิเน่บูโน่เฟอร์นันเดสที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีอยู่มากๆและหน้าสามตัวใช้เจดอนซันโชมาคัสแรดฟอร์ดและที่นี้บอกว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะได้ลงถ้าไม่ได้ลงก็อาจจะเป็นคาวานี่มาที่ฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเป็น ฮูโกโยริส สามเซนเตอร์เป็นกาเบรียลโรเมโล เอริกไดเออร์ เบนเดวิส สี่ตัวรุก แมตต์โดโฮตี้ เบนตันกู เปียร์ฮอยเบิร์ก และก็เซอร์คิโอเรกิลอน สามประสานที่กำลังโหดอยู่ณตอนนี้เดยันดูรอฟสกี้ ซอนฮึงมิน และเฮอร์รี่เคน สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้เลยครับ key man สำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตัวนี้เลยครับแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ที่ตัวนี้เลยครับก็มาดูกันว่าเขาจะเล่นแบบไหนนะครับในนัดที่จะถึงนี้ในฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี้ครับ key man ที่สำคัญก็คือแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนจะ top form อีกหรือเปล่าแฮร์รี่เคนจะมีใจยิงหรือเปล่าก็อยู่ที่คนนี้เช่นกันครับแต่ละทีมมี key man เป็นของตัวเองก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่า key man คนไหนมีความสำคัญมากกว่ากันมาดูในเรื่อง rate ราคากันบ้างราคาตอนนี้ไหลลงมาจาก ศูนย์จุดห้า เหลือปอปาเท่านั้นน้ำตอนนี้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ไปอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งจุดศูนย์สอง เต็มๆกันไปเลยสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า น้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง เท่าเดิมต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด เมื่อดูจากการจัดทัพผู้เล่นแล้วผู้เล่นแต่ละตัวแล้วเนี่ยทั้งคู่มีแผลคนละอย่างแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้แผลจะหนักอยู่พอสมควรแฮร์รี่แม็กไกวร์ฟอร์มไม่สมกับค่าตัวเลยแม้แต่นิดเดียวในด้านของเกมรุกก็ฝืดอยู่พอสมควรฝืดเหลือเกินเรียกว่าตีนค่อนข้างบอดเลยทีเดียวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ฟอร์มอย่างที่เรารู้กันดีว่าตอนนี้เล่นเป็นแบบไหนคนนี้ครับแบกทีมอยู่นะตอนนี้ดาวิดเดเคอาร์ล่าสุดได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนซึ่งไม่มีทีมใหญ่ทีมไหนเคยได้มาก่อนเดวิดเดเคอาร์ได้ในฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มอาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่นักบวกกับแฮร์รี่เคนที่มักค่อนข้างผีเข้าผีออกบทจะยิงก็ยิงบทจะไม่เอาก็ไม่เอาอะไรเลยวันนี้บอลเดี่ยวในบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เชื่อว่าจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยฟอร์มของแมนยูแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่ไหวจริงๆถ้ายังใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์แบบนี้อยู่เชื่อได้เลยว่าเอาสเปอร์ไม่อยู่แน่นอนก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของบอลเดี่ยวนายบอลเต็งหากใครสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดก็ แอดไลน์บอลคิมมาได้เลยนะครับ แอท บี เอ แอล แอล เค เอ็ม แล้วท่านจะได้ทุกคู่ทุกรสชาติที่ท่านต้องการบอลเดี่ยวบอลสดบอลขบวนจัดให้ครบจบในที่เดียวก่อนจากกันไปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์บอลของบอลเดี่ยวนายบอลเต็งครั้งต่อไปวันนี้บอลเดี่ยวนายบอลเต็งขอลาไปก่อนสวัสดีครับ